ที่ไม่รู้กล่าวว่าไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนโง่
อืม อืม
แต่อาจารย์ศึกษามาจนถึงที่แล้วอาจารย์ว่าไสยะไม่ได้แปลว่าโง่ มันมีอะไรมากกว่าคนที่ไม่เข้าใจ การแต่งบทกลอนขึ้นมา การกระทำต่างๆ ว่านยาที่ต้องมาผสมกัน
อืม
เขามีความรู้มาจากไหน
อืม
เขาศึกษากันมาไสยศาสตร์มีแบบดำก็คือไม่ไหว้พระเลย
อืม ไม่ไม่ไหวเลย
ไม่ไหว้
อืม
วิชาฆ่าคนต้องเอาตีนไหว้พระ
อืม
ต้องเอาต้องเอาหัวลำแหลมของพระที่คอหักใช่ไหม เอาชื่อคนมา
อืม
เอาหัวลำแหลมพระเนี่ยเสียบลง แล้วกั้นใจท่องคาถาเอาตีนเหยียบลงดินสามครั้งให้พระจมดวงจะตกเลยคนนั้น แต่ว่าเรากล้าทำไหมในเมื่อเราบวชมาจากศาสนาพุทธ อาจารย์จะเป็นคนไปถามครูบาอาจารย์ว่าทำยังไงเขาถึงจะตายทำเวลาไหนเขาถึงจะตายทำตอนไหนถึงจะเรียกจิตคนมาได้
อืม
เรียนรู้หมด ถ้าว่ามันไม่มีจริงอ่ะหาอาสาสมัครมาอาจารย์จะเอายาสั่งให้กิน ถ้าตายไม่รับผิดชอบ
อืม